มีโมเดลอยู่สองโมเดลในการบริหารจัดการเรื่องสินทรัพย์ ซึ่งเรามักจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่ เราจะคุ้นเคยอยู่แบบเดียวคือ การบริหารสินทรัพย์เพื่อความมั่งคั่ง จริงไม่จริงครับ ทุกคนหวังความร่ำรวยอย่างเดียว คิดแต่ถึงเรื่องความร่ำรวย ความร่ำรวย ความร่ำรวย แต่เราลืมนึกถึงเรื่องของการบริหารสินทรัพย์เพื่อความมั่นคง ความว่ามั่นคงก็คือมีกินมีใช้ทุกๆวันตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นวิชาการเงิน หรือถ้าเกิดเราฟังข้อมูลต่างๆ มักจะไม่ค่อยมีใครพูดเรื่องความมั่นคง แต่จะพูดแต่เรื่องความมั่งคั่งอย่างเดียวทำให้อะไรให้รวยขึ้นมีมากขึ้น แต่สุดท้ายความมั่งคั่งมันก็คือตัวที่ก่อให้เกิดปัญหาในบั้นปลายนั่นเอง เรามาเริ่มต้นอย่างนี้นะครับว่า มีศัพท์อยู่สองคำที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือ มั่งคั่งกับมั่นคง สะกดด้วยมอม้าและคอควายเหมือนกัน มั่งคั่งคือความร่ำรวย มั่นคงคือการที่มีการมีกินมีใช้ตลอดชีวิต เป็นเราเราเลือกแบบไหนครับ โดยส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเลือกอะไรครับ มั่งคั่ง ขอให้มีร่ำรวย ดังนั้นมั่งคั่งมันจึงโฟกัสไปสู่ในเรื่องของอะไรครับ ผลตอบแทน เด็กสมัยใหม่ หรือแม้กระทั่งสมัยก่อน มักจะไปอินกับคำว่าผลตอบแทนเท่าไหร่ ไอ อาร์ อาร์ เท่าไหร่ เราจะโฟกัสไปจุดนั้นเลย ซึ่งมันเป็นหลงทางที่ผิด แต่น้อยคนนักที่คิดบอกว่าทำอย่างไรล่ะครับ มันไม่จำเป็นต้องมีผลตอบแทนดี แต่มันสามารถแก้ปัญหาได้ เพราะนั้นมั่งคั่งเป็นเรื่องของผลตอบแทน มั่นคงเป็นเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าหนทางที่จะไปสู่ในเรื่องของความมั่งคั่งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการแข่งขันนะครับ การแข่งขัน การแข่งขันก็คือการเอาชนะให้ได้ ซึ่งวัฒนธรรมของตะวันตกเนี่ยมักจะพูดถึงเรื่องของการแข่งขันนะครับ การแข่งขันจึงเป็นที่มาของการทำกลยุทธ์ที่จะสร้างเงื่อนไขสร้างสิ่งต่างๆออกมานะครับ ให้ได้ผลประโยชน์ หรือเรียกว่าให้ได้ความได้เปรียบนะครับ ไม่ว่าจะใช้ทรัพยากรความรู้ความสามารถหรืออื่นก็ตาม แต่สำหรับในเรื่องการแข่งขันนั้นเนี่ยถ้าเราชนะสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะเริ่มสะสม เพราะนั้นเราจึงพบว่ามนุษย์เนี่ยสะสมบางอย่างมากเกินไปสำหรับบางคน การสะสมก็แสดงว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะเช่นตัวอย่างมีร้อยล้าน มีใครบ้างไหมที่จะใช้เงินร้อยล้านหมด ภายในระยะเวลาหนึ่งวันสามวันหนึ่งปีสองปี หรือบางทีตลอดทั้งชีวิตก็ไม่ แต่ทุกคนก็โฟกัสสู่ความสะสมสะสม มันจึงเป็นบ่อเกิดของการที่อะไรครับ คอร์รัปชัน การเอาเปรียบ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเราฟังในความมั่นคงเนี่ยนะครับ ความมั่นคงเนี่ยมันจะไม่ได้พูดถึงการแข่งขัน แต่มันจะพูดในเรื่องของความอะไรครับ แบ่งปัน เพราะนั้นมั่งคั่งกับมั่นคงเนี่ยนะครับคู่กัน แข่งขันกับแบ่งปัน จึงคู่กันอีกนะครับแต่น้อยคนนักที่จะพูดถึงเรื่องของการแบ่งปัน การแบ่งปันก็หมายความว่าเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขเฉลี่ยจ่ายเฉลี่ยกันออกไป จะเป็นเช่นนั้นจะไม่เอาเปรียบคนอื่นจะไม่พยายามช่วงชิงของคนอื่นเป็นตรงนี้ได้นะครับมหาตมะคันธีเนี่ยเคยพูดถึง วาจานะครับที่คนทั้งโลกเนี่ย ยังจำภาษิตอันนี้ได้ดีเขาบอกว่า ทรัพยากรในโลกนี้นะฮะสามารถเลี้ยงดูคนทั้งโลกได้หมดเลย แต่มันไม่เพียงพอที่จะให้กับคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแสวงหาผลประโยชน์ วันนี้เราพบความจริงแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาอีกนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความโลภมันเป็นเรื่องของความที่จะยุ่งช่วงชิงความมั่งคั่งจนไปทำลายล้างหลายหลายแห่งนะหลายหลายที่จนเกิดกลายเป็นความแตกต่างขึ้นระหว่างชนชั้นและก่อให้เกิดสงครามขึ้นจนวันนี้สงครามก็ไม่มีวันสิ้นสุดมันเกิดขึ้นอย่างเดียวก็คือว่าไม่มีการแบ่งปันมีแต่การช่วงชิงเอาเท่านั้นเองนะครับตัวต่อมานะครับถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการแบ่งปันเราจะไม่ใช้การสะสมครับแต่เราจะใช้เรื่องของการจัดสรรเพราะนั้นศัพท์สองคำที่จะคู่กันนี้ก็คือสะสมกับจัดสรรนั้นเนี่ยมันก็จะคู่กันจัดสรรยังไงครับการจัดสรรทรัพยากรที่เราหาได้นั้นเนี่ยให้มันสามารถมีกินมีใช้ทุกๆวันตลอดชีวิตอันนี้เรียกว่าเป็นการ allocate หรือจัดสรรไปตามไทม์ไลน์ของชีวิต จัดสรรไปตามอะไรครับจัดสรรไปตามฟังก์ชันหน้าที่ที่มีอยู่เช่นเราต้องจ่ายภาษี เช่นเราต้องจ่ายเลี้ยงดูลูกเราต้องจ่ายในเรื่องของบ้านรถอะไรต่าง สิ่งเหล่านี้ก็เหมือนกันนะครับมันก็จะจ่าย ก็จัดสรรแบ่งปันไปนะครับ ตามฟังก์ชันหน้าที่ของมัน อีกส่วนหนึ่งก็คือ จัดสรรไปตามอะไรครับ เรียกว่าไปตามจัดสรรไปส่วนของเอ่อ บุคคลเช่นเราต้องดูแลใครบริจาคหรือต่างๆเราเนี่ยเราจะมีการจัดสรรไปสู่จุดเหล่านั้น สุดท้ายนะครับ การสะสมนั้น จึงเป็นส่วนด้วยทำให้ก่อให้เกิดปัญหา ทุกวันนี้ที่มันมีปัญหาที่เราต้องพยายามหาทางแก้ไขว่าจะเอาบริหารเงินยังไงมีเงินมากยังไงนั้นมันก็ให้ก่อเกิดปัญหาคนมีเงินไม่ใช่ไม่มีปัญหานะมีปัญหาอย่างมากด้วยไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือถ้าเราไม่จัดสรร นะถ้าเราเราเราไม่เกิดปัญหาถ้าเราสะสมแล้วเราจัดสรรเสร็จนี่นะมันจะเป็นตัวที่แก้ปัญหากับเราเพราะนั้นเราเปลี่ยนความคิดเถอะครับเปลี่ยนความคิดต่อจากนี้ไปว่าทำอย่างไรที่เราจะสามารถนะครับที่จะจัดสรรเงินของเราหรือแบ่งปันเงินเราหรือจัดสรรเงินของเราให้มีกินมีใช้ทุกวันต่อชีวิตและนี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่บริษัทประกันชีวิตนะครับ พยายามทำในจุดเหล่านี้แต่น่าแปลกมากเลยคนเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยให้ความสนใจชอบที่จะลงทุนให้ได้กำไรสูงสุดนะเช่นเอาลงทุนไปลงทุนในทองคำในการซื้อที่ดินนะครับตลาดหุ้นตลาดทรัพย์กองทุนตราสารหนี้และสุดท้ายเป็นไงครับท่านก็พบว่าทั้งหมดหวนกลับมาก็คือมันก็ก่อให้เกิดปัญหานั่นเองจนวันนี้คนมีที่ดินเยอะก็มีปัญหาคนที่ติดหุ้นอยู่เยอะวันนี้ก็มีปัญหาทุกอย่างมีปัญหาหมดเลยเพราะทั้งหมดนั้นเนี่ยมันอยู่ในลักษณะของ zero sum game ทรัพยากรมีเท่าเดิมแต่มันถูกกระจายไปที่คนใดคนหนึ่งที่มากเกินไปและอีกคนหนึ่งไม่มีพอมันแตกต่างกันมากขึ้นมานะครับตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับมันเกิดพลังงานศักย์มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ให้เกิดปัญหาในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับที่เรามาดูก่อนนะครับว่าในวิชาการเงินนั้นนี่นะครับวิชาการเงินที่เราเรียนมาเนี่ยไม่ใช่วิชา finance ที่เราเรียน เอ็ม บี เอ หรือเรียนมาในมหาวิทยาลัยไม่ใช่วิชาที่ว่าด้วยเรโชทางการเงินต่างๆ ไอ อาร์ เอ็น พี วี อาร์ โอ ไอ ไม่ใช่ครับแต่มันเป็นวิชาที่คนโบราณโบราณที่ก็สอนมานานหนึ่งวิชาแรกคือวิชาใช้เงินวิชาใช้เงินนั้นควรจะเป็นวิชาแรกเลยที่เด็กๆนี่ควรได้เรียน นะครับถ้าครอบครัวไหนนะครับประเทศชาติไหนสอนให้เด็กเนี่ยรู้จักวิธีการใช้เงินให้เป็นใช้เงินให้คุ้มค่าใช้เงินให้ถูกต้องเวลานะครับให้ถูกคนนะครับมันจะมีประโยชน์อย่างมากๆนะครับวิชาที่สองเมื่อเราเรียน จบเติบโตเราเริ่มมีงานทำมันก็มีวิชาที่สองก็คือวิชาเรื่องของการหาเงินนะวิชาเรื่องของการหาเงินเพราะนั้นพอเราหาเงินเสร็จเนี่ยเราก็ทำงานเก็บเงินเก็บเงินหาเงินหาเงินบางทีหาเงินได้เยอะแต่ไม่ไม่ไม่ได้เอาไปใช้หาเงินเยอะสะสมไว้หาเงินเยอะสูญเสียไปลงทุนต่างๆเข้าทางออกทาง เพราะนั้นถ้าเราบริหารจัดการสองวิชานี้ได้ก็คือว่าหาเงินได้เยอะเวลาเดียวกันก็ใช้จ่ายได้เยอะมันจะมีเงินเหลือนะครับส่วนที่สามที่มันเป็นส่วนที่เหลือนั้นเนี่ยมันจึงกลายเป็นวิชาที่สามก็คือเงินต่อเงินเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปต่อเงินไม่ว่าจะลงทุนหรือว่าจะเอาไปเล่นหุ้นเอาไปทำทองคำเอาไปซื้อที่ดินอะไรต่าง นะต่อเงินต่อเงินต่อเงินให้มันมีมากขึ้นนั่นเองนะครับสุดท้ายคนส่วนใหญ่มักจะจบลงวิชาที่สามคือคนไทยของเรานะส่วนใหญ่จบวิชาที่สามก็ต่อเงิน ลงทุนอีกแล้วจนวันนี้ หกสิบ เจ็ดสิบ ปีแล้วก็ยังคิดหาทางว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยในธนาคารเนี้ยจะเอาไปทำอะไรให้มันได้งอกเงยมากขึ้นกว่าเดิมนึกภาพออกใช่ไหมฮะแล้วก็แสวงหาในการที่จะลงทุนผลสุดท้ายผลจากการแสวงหาอยากมีอยากได้อยากให้ได้มากกว่านั้นเนี่ยจึงเป็นบ่อกเกิดของการถูกล่อลวงนะจนเป็นบ่อกเกิดของการที่มีคนบางคนที่ไม่สุจริตที่จะเอาเงินสิ่งเหล่านี้มาเป็นของตัวเองนะครับดังนั้นเราจึงเจอมิจฉาชีพหรือเราเจอ มิจฉาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆก็มีอยู่เยอะเช่นเดียวกันให้เราหลอกล่อไปลงทุนนู้นทำนี่สารพัดสุดท้ายบางทีเนี่ยไม่มีตังค์เหลือไม่มีเงินเหลือ นะเพราะฉะนั้นข้อที่สี่วิชาที่สี่เป็นวิชาปราบเซียนวิชาที่คนไทยไม่ค่อยได้เรียนและส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้มีเรียนด้วยก็คือวิชารักษาเงิน นิยามของคำว่ารักษาเงินเนี่ยไม่ได้มองถึงเรื่องของการที่จะไปลงทุนได้ผลตอบแทนมากขึ้นแต่วิชารักษาเงินก็คือให้เงินก้อนนี้มันมีกินมีใช้ ตลอดชีวิตของเราหรือเงินก้อนนี้มีกินมีใช้ทุกๆวันตลอดทั้งชีวิตและสามารถส่งมอบต่อบุตรหลานของเราได้เพราะนั้น Product ที่เราทำอยู่ในเรื่องของ Legacy หรือต่างๆเนี่ยมันก็เป็นวิธีการวิธีการหนึ่งเหมือนกันที่จะแบ่งทรัพย์สมบัติ ส่วนหนึ่งมาเป็นส่วนที่เราจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ นะทั้ง ครอบครัวเราและลูกหลานของเราทุกท่านครับวิชารักษาเงินนั้นเนี่ยมันเป็นวิชาที่เราบอกว่าเงินที่เรามีเหลืออยู่จริงๆเนี่ยนะ แทนที่เราจะไปลงทุนเงินต่อเงินเราแบ่งสักส่วนหนึ่งได้ไหมครับมาไว้ในส่วนที่มันจะรักษาเงินได้ เพราะฉะนั้นในหลายปีที่ผ่านมาถึงแม้ปัจจุบันนี้เราดีไซน์ Product นะครับออกมาเนี่ยนะเช่นหก เจ็ด แปดนี่ส่งเบี้ยกี่ปี หกปีพอเริ่มส่งเสร็จเราก็จะได้รับเงินคืนนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงอายุ เจ็ดสิบแปดปีนะครับ สิ่งเหล่านี้มันคือคืนตลอดตลอดสัญญาผมเองนะอยู่ในธุรกิจมาสามสิบกว่าปีและ Product ที่ผมอินที่สุดแล้วก็ซื้อได้ซื้อไว้หรือว่ามีไว้เนี่ยก็คือเป็นแบบ ที่เราเรียกว่าเป็นแบบบำนาญหรือบำนาญบางทีมันอาจจะฟังดูเหมือนกับคนแก่ ได้ใช้ เราบอกว่าถ้าเช่นนั้นเราดีไซน์ใหม่มันไม่ใช่เป็นเงินที่คืนตอนแก่แต่มันเป็นเงินที่คืนได้ตลอดเวลามันจึงเคยเลยกลายเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์เป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าสินทรัพย์กระแสเงินสดก็แน่นอนแล้วครับท่านจะไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนเหมือนกันว่า Product ที่เป็นสินทรัพย์กระแสเงินสดคืออะไรท่านฝากไปแล้วมันมีเงินคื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 นทุกปีไอ้กระแสเงินสดที่ได้คืนทุกปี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 นั้นเนี่ยมันมีส่วนอย่างมากในการได้ช่วยเหลือเราเช่นเราสามารถเอาเงินส่วนที่คืนแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะไปซื้อตัวสัญญาสุขภาพดูแลสุขภาพของเราโดยที่ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก้อนใหม่ออกมาใช้ตรงนี้ในการดูแลซึ่งมันก็เป็นในเรื่องของ medical fund นะครับหรือเอาเงินก้อนนี้ออกมาได้ใช้ได้จ่ายยามที่เรายังมีชีวิตอยู่แต่วันใดวันหนึ่งเราเกิดเสียชีวิตลงนะลูกหลานเราจะเป็นคนรับแทนในรูปแบบนี้ผมซื้อกรมธรรม์นี้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วถ้าวันนั้นผมตัดสินใจซื้อที่ดินป่านนี้ก็คงขายไม่ออกเหมือนปัจจุบันนี้ สามสี่ แปลงยังอยู่เนี่ยประกาศขายเป็นสิบปีแล้วยังขายไม่ได้นะครับหรือไปซื้อไปลงทุนอย่างอื่นก็อาจจะหมด ไปเหมือนกันแต่จากอันนี้มันจ่ายให้กับเราทุกๆปีทุกๆปีทุกปีเรารู้แน่นอนว่าเราได้กระแสเงินสดเกิดขึ้นมาเนี่ยได้ทุกปีทุกปีแน่นอนดังนั้นทุกวันนี้สิ่งที่เราควรจะมองหรือควรจะทำก็คือว่ารวบรวมสิ่งที่เป็น กระแสเงินสดมันคือสินทรัพย์ตัวหนึ่งเนี่ยให้ได้มากที่สุด ส่วนหนึ่งมาจากตัวกรมธรรม์ประกันชีวิตนะซึ่งไม่ได้มีทุกบริษัทมีเฉพาะในบางบริษัทเท่านั้น และโดยเฉพาะที่นี่ของเราเราก็มี Product ตัวนี้นะครับให้พวกเรานั้นได้มีโอกาสได้เห็น หรือถ้าในช่วงที่เราจำเป็นนะครับที่ยังสร้างเนื้อสร้างตัว ทรัพย์สมบัติอาจจะไม่จำเป็น แต่จำเป็นสำหรับเรื่องของการสร้างฐานะสร้างครอบครัว ผ่อนบ้านผ่อนรถหรือการศึกษาของลูก ก็ซื้อในส่วนของตัวประกันชีวิตใช่ไหมฮะ ซึ่งมันจะเป็นเม็ดเงินนะที่เราจะได้ แก้ปัญหายามที่เราไม่อยู่ ยามที่เราเกิดเสียชีวิตก่อนวัยสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่บอกว่ามันถูกดีไซน์หรือถูกออกแบบมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นพอเราพูดถึง Product หรือสินค้าที่แก้ปัญหานั้นเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่ามันช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา มันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่มีมากขึ้น ส่วนหนึ่งคนจะคิดมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเราขับรถเนี่ยขึ้นขึ้นบนภูเขาใช่ไหมครับ แล้วเราเราขับขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเรารู้ไหมครับว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีต้นไม้หล่นทับ เรารู้ไหมครับว่ามันเป็นเหว เราไม่รู้ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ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 นะครับ ปรากฏว่าพอทันทีทันใดที่มันเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ต้นไม้เกิดล้ม หรืออาจจะเป็นดินถล่มขึ้นมาเนี่ยรถตกเหวเนี่ยมันแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการบางอย่างก็คือว่าเราอย่าอยู่ในความเสี่ยง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องความเสี่ยง มันหมายถึงว่าสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เช่นเราซื้อทองคำแล้วเราซื้อขาย เราควบคุมไม่ได้เด็ดขาด เพราะกลไกการตลาดของทองคำนั้นเนี่ยมันไม่สามารถกำหนดได้ตัวเรา หรือแม้กระทั่งการซื้อหุ้นเล่นหุ้นตลาดทรัพย์ ไม่มีใครที่สามารถหยุด ตรงที่บอกว่า SET Index ให้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย แต่วันนี้มันร่วงมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ใครแก้ปัญหาได้ ไม่มีก็ต้องว่าไปตามนั้นไป แต่สำหรับประกันชีวิตนะครับหรือแบบบางแบบนั้นเราสามารถกำหนดได้ เพราะโดย Product ของบริษัทประกันชีวิตนั้นเนี่ยนะมันถูกกำหนดไว้อย่างแน่นอนแล้วว่า ต้องสามารถที่จะจ่ายตามที่เราการันตี และโดยเฉพาะปัจจุบันนี้โลกแห่งสมัยใหม่เนี่ยมันมีเรื่องภาษีเรื่องอะไรก็มาเกี่ยวข้องเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยพวกเราได้อย่างมากทีเดียว วันนี้จึงอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ แนวคิดใหม่ว่าเราจะบริหารสินทรัพย์เพื่อความมั่นคง มีกินมีใช้ทุกวันตลอดชีวิต และสามารถส่งต่อให้กับบุตรหลานของเราได้ อันนี้ต่างหากคือเรื่องของการ แก้ปัญหานะครับ ถ้าเอาไปลงทุนและผลตอบแทนเยอะๆ แน่นอนที่สุดครับ เราไม่สามารถควบคุมได้ บางทีมันอาจจะเกิดความเสี่ยงเกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราอยากมีความสุขนี่นะฮะ สักหนึ่งชั่วโมงให้จิบ เอ่อจิบอะไรนะ จิบกาแฟนะ ดื่มไวน์ดื่มอะไรให้มันสบายใจ อยากมีความสุขสักหนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันก็เป็นไงครับ ไปดูหนังดูละครดูคอนเสิร์ต อยากมีความสุขสักหนึ่ง สัปดาห์ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ พอวันต่อไปก็เก่าแล้วอยากมีความสุขสักหนึ่งเดือนซื้อรถคันใหม่ครับอยากมีความสุขตลอดทั้งชีวิตนะครับชับเรามีคำตอบให้กับทุกคนผ่านตัว Product เยอะแยะเลยขอบคุณและสวัสดีครับ